นางสุวรรณประไพเกิดวันที่ 7 เดือน พฤศจิกายน พุทธศักราช 2511 อายุ 56 ปีสมรสกับนายบุญล้นประไพมีบุตรธิดาด้วยกัน2คนบุตรคนแรกทำงานเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์คนที่2ทำงานเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว นางสุวรรณประไพได้รับความวางใจจากชุมชนให้เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้าน เมื่อวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 1 หมู่ 7 บ้านหนองโกวิทตำบลเขา30 อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว เคยได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่นมาแล้ว1ครั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2565
บ้านหนองโกวิทเราเดิมผู้คนที่นี่นะคะย้ายมาจากภาคอีสานทั้งสิ้นนะคะ ก่อนที่ผู้เฒ่าผู้แก่จะตั้งชื่อว่าบ้านหนองโกวิทนะคะคือทางท้ายหมู่บ้านของเราจะมีหนองน้ำอยู่หนองหนึ่งซึ่งหนองน้ำแห่งนี้จะมีน้ำใช้ตลอดปีค่ะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้นะคะท่านก็เลยชื่อว่า บ้านหนองโกวิทซึ่งความเป็นมาก็คือมีผู้เฒ่าผู้แก่คนหนึ่งท่านจะไป วิทย์ปลาตรงนี้ตลอด ทีนี้ผู้เฒ่าผู้แก่คนนี้ก็ชื่อว่าตาวิทย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลยให้ชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านหนองโกวิท
เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุนพ่อแม่พี่น้อง
ผลงานดีเด่นของนางสุวรรณประไพได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมโครงงานการพัฒนาเส้นด้ายปั่นมือจากเส้นใยใบอ้อย ประจำปี 2567 ได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพได้รับการคัดเลือกเป็นสตรีดีเด่น ตามโครงการเชิดชูเกียรติสตรีเขาฉกรรจ์เนื่องในวันสตรีไทยปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเขตในการคัดเลือกโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผนดินทำแผนดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 7 นางสุวรรณประไพเป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีความประพฤติตนเป็นคนดีมีคุณธรรม และจริยธรรมในการดูแลลูกบ้านมีความซื่อสัตย์สุจริต มีภาวะผู้นำมีความรู้ในด้านการปกครองสร้างความสามัคคีให้กับลูกบ้านเป็นที่รักของลูกบ้านและชุมชนใกล้เคียง นางสุวรรณประไพมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสามัคคีและการปองดองสมานฉันท์ในชุมชน รวมถึงการบริหารจัดการความขัดแย้งภายในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการปฏิบัติงานนางสุวรรณประไพเป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีหลักการบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านมีคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้าน ระบบการจัดการงานธุรการการรับจ่ายและเก็บรักษาเงิน นำข้อราชการประกาศระเบียบกฎหมาย และนโยบายของรัฐไปประชุมชี้แจง ให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ ในการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และการประชุมหมู่บ้านทุกเดือน และเมื่อมีนโยบายเร่งด่วนมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้านมีการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนเพื่อสร้างความสามัคคีให้กับลูกบ้านและชุมชน ได้มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้าน อย่างเป็นระบบจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีการประชุมวางแผนและประชาชน สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวางตัวตรักษาความเรียบร้อยของหมู่บ้าน จัดตั้งเครือข่ายการข่าว ในการป้องกันเหตุร้ายการปราบปรามอาชญากรรมร่วมกับอำเภอจังหวัด หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำให้ปัญหาอาชญากรรมหรือแหล่งอบายมุขภายในตำบลหมู่บ้านลดลง การดำเนินโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน ผ่านเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้านยั่งยืน 7 ข้อ ดังนี้ด้านที่อยู่อาศัยด้านความมั่นคง ทางด้านอาหาร ด้านความสะอาด ด้านความสามัคคี ด้านความร่วมมือการปฏิบัติ ศาสนกิจ ด้านความมั่นคงปลอดภัย นางสุวรรณประไพผู้ใหญ่บ้าน ได้ดำเนินการกิจกรรม 5 ด้าน และประสบผลสำเร็จทุกด้าน ซึ่งประกอบด้วยการปกป้องเทิดทูน สถาบันการพัฒนาคน การพัฒนาสังคม การส่งเสริมเศรษฐกิจ และการจัดการสิ่งแวดล้อม การดำเนินโครงการหมู่บ้านแผ่นดินดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นบ้านหนองกูวิทนำ โดยนางสุวรรณประไพเน้น ให้เป็นชุมชนแห่งการส่งเสริมการมีส่วนร่วมยึดถือเสียงส่วนใหญ่เป็นสำคัญ ในชุมชนจะมีการทำประชาคมเน้น ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในทุกการประชุม และกิจกรรมทั้งการตัดสินใจข้อคิดเห็นข้อโต้แย้งมีความเป็นประชาธิปไตยใช้เสียงข้างมาก เป็นเกณฑ์การชี้วัด และตัดสินร่วมกันในชุมชน สร้างการรับรู้โดยการจัดประชุมทุกๆเดือน สร้างองค์ความรู้และแนวปฏิบัติเพื่อการรักษาศีลห้าให้กับประชาชน เป็นที่แพร่หลายในพื้นที่ของวัดและหมู่บ้าน ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครองนางสุวรรณประไพได้ปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครองได้เป็นอย่างดี เช่น โครงการจิตอาสาพระราชทานการป้องกัน และแก้ปัญหาทางสังคม โครงการส่งเสริมการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ การดำเนินงานเกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยการป้องกัน และแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของอำเภอเขาฉกรรจ์และจังหวัดสระแก้วทำให้นางสุวรรณประไพได้รับรางวัลมากมายต่อเนื่องมาหลายปีเช่น รางวัลการบริหารจัดการขยะมูลฝอยครบวงจรดีเด่น ประจำปี 2567 รางวัลการคัดเลือกเป็นสตรีดีเด่น โครงการเชิดชูเกียรติสตรีเขาฉกรรจ์เนื่องในวันสตรีไทย ปี 2567 เป็นต้น ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน การปฏิบัติหน้าที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือในอำเภอเขาฉกรรจ์โดยทำหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการในระดับชุมชน ซึ่งรวมถึงบทบาทและหน้าที่หลัก การประสานงานระหว่างชุมชนกับหน่วยงานราชการทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ในการติดต่อสื่อสารข้อมูลหรือคำแนะนำจากนายอำเภอกับประชาชนในชุมชน จัดประชุมหรือเวทีเสวนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอจากชาวบ้าน ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษ เป็นผลการดำเนินการที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทางราชการ หรือต่อประชาชนอย่างกว้างขวางเป็นอย่างยิ่งเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับตำบลหมู่บ้านหรือบุคคลอื่นปฏิบัติตาม ซึ่งอาจพิจารณาจากการได้รับรางวัลหรือประกาศเกียรติคุณยกย่องชมเชยในระดับจังหวัดระดับภาคและระดับชาติ เช่น ผลงานการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการในพื้นที่บ้านหนองโกวิทตำบลเขา30อำเภอเขาฉกรรจ์เป็นต้นแบบการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต ผลงานด้านการบริหารจัดการขยะในพื้นที่อำเภอเขาฉกรรจ์ขอมอบเกียรติบัตรฉบับนี้เพื่อแสดงว่าบ้านหนองโกวิทหมู่ที่ 7 ตำบลเขา30อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว เป็นหมู่บ้านที่มีการบริหารจัดการขยะมูลฝอยครบวงจรดีเด่น สมควรแก่การยกย่อง นางสุวรรณประไพได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรม จากขยะประจำปีพุทธศักราช 2567 และได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ
หมู่บ้านหนองโกวิทนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ประชาชนอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขนะคะรักกันเหมือนญาติมิตรนะคะไม่มีการลักเล็กขโมยน้อย ไม่มีหนี้นอกระบบในหมู่บ้านนะคะ เด็กๆเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ค่ะ ช่วยกันรักษาขนบประเพณีฮีต12คอง14 เรายังคงอนุรักษ์ไว้นะคะ ซึ่งหมู่บ้านของเราจะ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปทั้งคนเข้ามาศึกษาดูงานทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะคะ ซึ่งทำให้เกิดสร้างงานสร้างรายได้เข้าหมู่บ้านของเรานะคะสำหรับรางวัลที่ทางคณะกรรมการช่วยกันขับเคลื่อน รางวัลที่เราภาคภูมิใจที่สุดก็คือรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขเมื่อปี 2558 นะคะ ซึ่งเราได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ และอีกรางวัล ที่ทางหมู่บ้านของเรานะคะที่ได้รับล่าสุดก็คือรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรมจากขยะนะคะเรื่องการพัฒนาเส้นด้ายเป็นปั่นมือจากเส้นใยใบอ้อยนะคะซึ่งเป็นโครงงานทำงานร่วมกับสำนักงานสกล.อำเภอเขาฉกรรจ์นะคะผ้าจากเส้นใยอ้อยนะคะเรายังได้รับการคัดเลือกจากกรมการพัฒนาชุมชนให้เข้ารับการโคชชิ่งกับพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ค่ะนอกจากนี้นะคะความภาคภูมิใจที่สุดอีกเรื่องหนึ่ง ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะกรมสมเด็จพระเทพพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านหนองโกวิทแห่งนี้นะคะซึ่งหมายกำหนดการนะคะท่านจะเสด็จในวันที่ 6 มีนาคม 2568 นี้ค่ะ
สวัสดีครับผมนายสมใจพุทธเสนา นายอำเภอเขาฉกรรจ์ ผมได้มีโอกาสร่วมปฏิบัติงานกับผู้ใหญ่สุวรรณประไพ ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม 2566 เป็นต้นมา จนถึงบัดนี้ ผมทราบและตระหนัก ในเรื่องความสามารถ ของผู้ใหญ่สุวรรณะและก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง ผู้ใหญ่สุวรรณประไพเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ มีความเสียสละทุ่มเทบากบั่น สละเวลาของครอบครัว มาทำงานให้กับชุมชน สร้าง งานสร้างอาชีพ ทำให้ พี่น้องประชาชนบ้านหนองโกวิท อยู่ดีกินดี ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยนั้น ผู้ใหญ่สุวรรณประไพ ใช้หลักความเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนมีความเมตตา ในการสร้างความรัก สร้าง กำลังใจให้กับราษฎรในหมู่บ้าน ให้หันมา ปฏิพฤติดีประพฤติดีปฏิบัติชอบตามหลัก ในเรื่องจิตอาสานั้น ผู้ใหญ่สุวรรณะมีจิตอาสา ช่วยเหลือทางราชการช่วยเหลืองานสังคมช่วยเหลืองานหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนและวัด ในการพัฒนา จนบางครั้ง ผู้ใหญ่สุวรรณะ ทำงานทุ่มเทให้กับทางราชการ มากกว่า ให้กับครอบครัว ด้วยความทุ่มเทเสียสละและการทำงานจิตอาสา ด้วยการทำงาน บำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชนด้วยความเสียสละ ทำให้ผลงานของผู้ใหญ่สุวรรณะ ดังที่ปรากฏมานั้นเป็นจริง และบ้านหนองโกวิทเองก็เป็นที่ยอมรับ ให้กับส่วนราชการ ตลอดจนนักท่องเที่ยวต่างๆ เป็นอย่างดี ดังนั้น ผู้ใหญ่สุวรรณประภัยสมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับขวัญและกำลังใจ ให้มี กำลังใจที่จะปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป ขอบคุณครับ
ครับก็ผู้ใหญ่นะขอบคุณมากครับมากมากครับที่ ทำให้คนญี่ปุ่น ดีใจมากๆทุกครั้งนะคะคือผู้หมู่บ้านหนองโกวิทก็ดูแลคนญี่ปุ่นดี มากๆ แล้วก็ใจดีแล้วก็ยิ้มสวยนะคะก็เต้นรำด้วยกันก็สนุกที่สุดนะคะ แล้วก็เก็บมะม่วงสนุกที่สุดก็จัดกิจกรรมกับคนชาวบ้านสนุกที่สุดในไทยนะครับผู้ใหญ่นะありがとうありがとうございます嬉しいです
เจส。